ช่างอาชา
อืม
ช่างอาชา เคยเห็นเอกสารที่มีอายุมากกว่า อายุมากกว่าตัวเองไหม
ไม่เคย
อ่ามาดูดิมาดูใกล้ๆ อาชาเกิดปีอะไร
ห้าศูนย์
สองห้าห้าศูนย์
ใช่
อ่ามาดูนี่ อันนี้ปีอะไรเนี่ย สองห้าหนึ่งสี่
สิบ หนึ่งเก้าธันวาหนึ่งสี่
เออเนี่ยนี่ดูดูนี่คือเอกสาร เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วนี่เป็นจะมีสภาพอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคอ่ะมาดูนะนี่ดูใกล้ๆให้ในเอกสารนะ
โอ้โหเปื่อยมาแล้ว
โอ้ยตายตายตาย
เปื่อยมาแล้ว
เนี่ยต้องถนอมนะต้องส่งคืนต้นฉบับด้วย
อ้าว
งานเป็นอย่างนี้ คอนเซปต์ก็คือว่า ถ้า ถ้าเกิด ปีพศสองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหก ให้ใช้ทสพนะ นี่
ทสพ
เนี่ยปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกให้ใช้ให้ใช้คำนำหน้าว่าทสพ
ทสพ
เออทหารเสือพราน นี่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ปีอะไรเนี่ย ปีหนึ่งหกใช่ไหม
ใช่หนึ่งหก
หนึ่งหก
ยี่สิบเจ็ดพคหนึ่งหก
บื้อ อันนี้เขาลงเป็นพลไว้เพราะฉะนั้น
พ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปลี่ยนต้องมาเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นทสพแบบนี้ อืม
ทสพ
ใช่
อ่า
เนี่ยเขาลงไว้เนี่ยหนึ่งหก หนึ่งหก ถ้าเป็นถ้าเป็นสิบตีก็ อันนี้เป็นสิบตี แต่แต่ถ้าเกิดเป็นพลอย่างเงี้ยเป็นพลอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
นี่หนึ่งหก ก็ต้องแก้มาเป็นทสพ
ทสพ
เออแก้ อายกตัวอย่าง อ่า พลอะไรเนี่ย ดีเลิก
ดีเวิร์กแสง
แสงพุ่ม
ผุด พุ่นพุ่นตัวตัวอะไรนะเท่าเท่าเหรอ
แสงพุทธ
ตัว
พลพลดีเลิกแสงพุทธแสงพุทธ
ในกล้องเห็นไปออ่างนะ
สูญหาย เมื่อปีเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าตุลาสองห้าหนึ่งห้าเพราะฉะนั้น
หนึ่งห้า
ต้องเปลี่ยนจากพลเป็นทสพ
ทสพ
ดีดีเลิก
ดีเวิร์ก
ดีเลิกก็คือตัวนี้
แสง
รอรอเด็ก รอควายทหาร ตัวเด็ก ตัวเด็กต้องไม่มนตัวเต่าหลังทุงตัวถุงแบบถุงตัวทหารอดทน มาหาดูดิหาตัวเด็กช่วย ดีเลิก
ดีเลิก
ดีเลิกแสงแสงพุทธใช่ไหม
ดีเลิกแซมพุทธ อ่า
เขาเขาเขาลงเป็นพลใช่ไหม
พล
เป็นพลเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเขาสูญหาย
กระสุนหาย
เขาสูญหายหนึ่งห้า สูญหายหนึ่งห้าก็เข้าเข้าเงื่อนไขตัวนี้ เข้าเงื่อนไขหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ก็ให้เปลี่ยนเป็นทสพ
ทสพ
ใช่ ถ้าเกิด สูญหายหนึ่งสาม หนึ่งสองอะไรเงี้ยหนึ่งสามก็เปลี่ยนเป็นพลตามเดิม
พลตามเดิม
อืม
ใช้พลตามเดิม
นี่คือ เพราะฉะนั้นนี่ เราต้อง เราต้องอ้างอิงจากเอกสารตัวนี้ด้วย
อ่า
นี่ดูดิ เปิด เปิดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชำรุด นี่ต้องต้องค่อยๆเปิดอย่างนี้นะ ต้องค่อยๆเปิดนี่ เพราะเพราะว่าเอกสารเนี่ยมีอายุมากกว่าห้าสิบปีละ
อ่า
อายุ อายุเยอะกว่าช่างอีกนะฮะ นี่ นี่ปีหนึ่งหกใช่ไหม ปีหนึ่งปี
ใช่หนึ่งหก
ปีหนึ่งหก อันนี้เป็นสิบสิบสิบตีไอ้สิบเอกก็ลงสิบเอกไปไม่มีปัญหาอะไร
สิบเอ
แต่ถ้าเป็นเป็นพล หนึ่งห้านี่ถ้าเป็นพลนี่เราก็เปลี่ยนเป็นทสพ
ทสพ
โอเคประมาณนี้ ก็ งานนี้นะครับ เป็น เป็นงาน แกะสลัก แกะสลัก วีรชนผู้ผู้พลีชีพในสมรภูมิ ช่วงปี ช่วงปีศูนย์สี่ถึง ศูนย์สี่ถึงหนึ่งเจ็ดอ่ะเนี่ย สมัยสงครามอินโดจีนอ่ะ
อ่า
ตัวนี้
นานนะ นานนานนะ
ก็ เป็นการไปรบนอกประเทศที่ไม่ถูกไม่ถูกเปิดเผย แล้วไม่ได้รับ การกล่าวขานสักเท่าไหร่
อืม
แต่ความจริงเนี่ยสงครามครั้งเนี้ย ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับเป็นการ ต้านทานในระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ให้แพร่กระจายเข้าสู่ประเทศไทย เขาก็ไปรบกันที่ประเทศลาวสมรภูมิอยู่ที่ลาวนะครับ ถ้าเทียบ ประวัติศาสตร์แล้วแล้วเนี่ย การรบครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสงครามใหญ่ที่สุดในการรบแล้วเนี่ย มีผู้เสียชีวิตถึง สองพัน กว่า สองพัน กว่านาย เนี่ย ถ้า ลูกหลานหรือว่าญาติ อยากจะดูชื่อบรรพบุรุษของตัวเองนะครับ ก็ไปดูที่ อนุสาวรีย์ ที่กรม กรมต่อสู้อากาศยานปืนใหญ่นะครับอยู่ที่ดอนเมือง ก็จะถูกจะถูกแกะสลักไว้ตรงนั้น ถ้าใครจะดู บรรพบุรุษของตัวเองนะ อ่ะมาดูนี่มาดู ใน เราถ่ายมาตรงนี้กันได้ ใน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 รูปแบบการแกะสลักก็คือ ก็จะเรียงตามตามหมวดหมู่อักษร ก็คือเริ่มจากกอไก่ก่อนก็ไล่มา ไม่ว่ายศอะไร หรือยศจ่ายศในสิบยศพลทหารหรือทหารเสือพรานก็ ใช้ ใช้อักษร อักษรขึ้น ก็เรียงมากอไก่ขอไข่ขอขวดไล่มานะครับ สำหรับ สำหรับป้ายด้านนี้ ป้ายด้านด้านฝั่งด้านด้าน L เนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า สอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ชื่อ ส่วนด้านด้านด้าน R ก็จะมีอีก หนึ่งพันสองร้อย กว่าชื่อเหมือนกัน โอเค เดี๋ยว วันนี้เราจะไป ทำแผ่นที่สิบก่อน ครับ ปิดเลยปิดเลย